สวัสดีครับ มาดูบอนสีแสนสวยกันครับ เป็นบอนสีชื่อวันชนะครับ ต้นนี้สวยมากครับ ชอบมากครับ เป็นอะไรที่งดงามมากครับ ดูความงามของเขานะครับ สีสันธรรมชาติเลยนะครับ งดงามจริงๆครับ โอ้โห สวยมากเลยครับ ดูฮะดูฮะ ความงามนะครับ เป็นไม้เหลืองนะครับ เส้นขาว มีแดงเป็นผ้า เรียกว่าแดงนะครับ รองรับพื้นหนุน มีเม็ดแดงนะครับ งดงามมากครับ โอ้ย ผมชอบมากครับ ผมเปิ้ลหงส์แดงนนท์บอนสีรายงานนะครับต้นนี้โปรดปรานมากเลยครับ จะนำไปถวายพระคุณหลวงตานะครับพรุ่งนี้ จะได้ไปเนาะขอให้ได้ไปเถอะ อย่างนี้แหละ สุดยอดมากๆงดงามมากครับ